คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่เสียเงินซื้อคอร์สสร้างสื่อใบงานไปหลายคอร์สแต่ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ หรือบางคนอาจจะต้องเสียเงินซื้อคอร์สไปเรื่อยๆ คุณสามารถรู้ความลับแล้วก็เอาไปลงมือทำถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะสามารถรู้ว่าวิธีการตั้งเป้าหลักแสนภายใน 1 เดือนทำยังไง อย่างลูกศิษย์ครูตานะคะ บางคนเข้ามาเรียนยังไม่ถึง 1 เดือน แต่ก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้ อันนั้นเป็นเพราะว่าเขาสามารถรู้ความลับของการตั้งเป้านี้ครูตาบอกเลยว่าก่อนที่คุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องรู้วิธีการตั้งเป้า ถ้าคุณตั้งเป้าเป็นนะคะ คุณจะสามารถทำรายได้หลักแสนโดยไม่ต้องเหนื่อยสมมุติว่าคุณต้องการจะตั้งเป้า 200,000 บาท คุณจะต้องรู้สูตรสมการบูรณาการรายได้ ก็จะมีอยู่ 3 พจน์นะคะ อย่างเช่น ราคาคูณด้วยจำนวนคน แล้วก็การซื้อซ้ำแก๊งคาโดนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจหลักหมื่นล้าน เขาใช้สมการเหล่านี้ในการทำธุรกิจ ดังนั้นคุณมาทำธุรกิจคุณอย่าไปตะบี้ตะบันในการหาแค่จำนวนคนมาเยอะๆ เช่นสมมุติว่าจะเอาเงิน 200,000 บาท ใบงานราคา 59 บาท คุณจะไปหาลูกค้ามาประมาณ 3,000 กว่าคน เพื่อที่จะให้ได้ยอด 200,000 บาท แต่ครูตาบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่คนทั่วไปตะบี้ตะบันทำแล้วมันกว่าจะได้ผลลัพธ์ ทุกคนที่เรียนในคอร์สสร้างสื่อใบงานเงินล้าน จะรู้วิธีการตั้งเป้ากับสูตรบูรณาการ นั่นก็คือคุณจะต้องทำราคาให้มันเป็นราคาแบบพรีเมียม และบางคนที่ทำรายได้หลักแสนได้เร็วๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปตะบี้ตะบันหาลูกค้าเยอะๆ การที่คุณจะทำสมการตัวนี้ให้ได้นะคะ อย่างแรกคือคุณจะต้องมีแบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือครูตาสอนคุณให้โตตั้งแต่วันแรกเลย ไม่ได้มาเพื่อที่จะค่อยๆไต่เต้าไปทีละนิด แค่คุณรู้สูตรสมการตัวนี้นะคะ คุณจะสามารถได้เปรียบคนทั้งออนไลน์ เพราะว่าอะไร หนึ่งคือคุณไม่ต้องไปตะบี้ตะบันหาลูกค้าเยอะๆเป็นหลักพัน แต่คุณหาลูกค้าเพียงแค่หลักร้อย แต่สามารถสร้างเงินหลักแสน200,000ได้ครูตาสอนคุณตั้งเป้าไปทีละ200,000แบบจับต้องได้ ไม่ได้แบบมโน ดังนั้นเวลาคุณไปเรียนนะคะ ให้คุณศึกษาว่าวิธีการที่เขาสอนทำยังไง มันจะได้รายได้มาแบบไหน อย่าไปเรียนแบบสเปะสปะ และคุณอย่าไปมโนว่าคุณจะได้รายได้มาแบบที่ไม่มีทิศทาง การที่คุณจะสร้างรายได้ขึ้นมานะคะ คุณต้องมีทิศทางมีกำหนดเป้าหมายชัดเจน สมการพวกนี้บอกเลยว่ามันจะย่นเวลาความสำเร็จของคุณได้เร็วถึง 10 เท่า ดังนั้นในคอร์สนี้ครูตาไม่ได้สอนคุณแค่ทำใบงานแล้วก็เอานำมาขายครูตาสอนคุณสร้างแบรนด์เพื่อที่จะให้ธุรกิจของคุณอยู่ได้แบบยั่งยืน ไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจเพื่อที่จะฉาบฉวย เอาเงินคนแล้วก็ไป อันนี้จะไม่ใช่หลักของการทำธุรกิจ ดังนั้นคอร์สสร้างสื่อใบงานเงินล้านตรงนี้นะคะครูตามั่นใจว่าไม่มีใครสอนแบบนี้แน่นอนและที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณสามารถย่นเวลาในการทำเงินของคุณได้ถึง 10 เท่า อย่างบางคนไปติดหนี้สหกรณ์ไปติดหนี้ ธนาคารต่างๆ คุณจะต้องใช้เวลาเป็นสิบๆ ปีนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้มาโปะหนี้ แต่ตรงนี้นะคะครูตาสอนคุณจับเงินหลักแสนหลักล้าน โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะไปค่อยๆไต่เต้าไปกับงานประจำที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าคุณสร้างธุรกิจของคุณไว้ตั้งแต่วันนี้ คุณไม่ได้พึ่งแค่รายได้ทางเดียว คุณจะมีโอกาสนะคะ เป็นเจ้าของชีวิตคุณได้เต็มที่ บางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ถึงวันที่เราสำเร็จ ดังนั้นให้คุณรีบทำตัวเองให้สำเร็จตอนที่ท่านยังอยู่ อย่างคอร์สนี้คุณไม่จำเป็นต้องซื้อคอร์สของครูตาก็ได้ คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครูตาก็ยังมีฐานะเท่าเดิม แต่ในคอร์สนี้ครูตาเอาความลับมาเปิดเผยให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ได้เอาไปลงมือทำสร้างรายได้ต่อยอด นี่เป็นความภาคภูมิใจที่ครูตาได้นำเอาความรู้ของตัวเอง มาแบ่งปันมาเป็นแสงสว่างให้กับครูไทย หรือผู้ปกครองหรือทุกคนที่เป็นพนักงานประจำและสำหรับคอร์สวันนี้นะคะครูตาให้จำกัดแค่ 7 คนสุดท้าย ที่จะได้รับอีบุ๊กของแถมเป็นอีบุ๊กที่สร้างมูลค่าธุรกิจหลัก 10 ล้านที่ครูตาได้ไปเรียนมาครูตาเอามาทำเป็นของแถมให้กับสำหรับคนที่สมัครทันภายในวันนี้เท่านั้น ดังนั้นถ้าสนใจสมัครคอร์สเรียน แล้วก็รับอีบุ๊กภายในวันนี้ก็ทักสอบถามกับทีมงานได้เลย